I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุคันลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เปิดตั้งเล่นลิเวอร์พูลแทนโมซาลาห์ในช่วงที่ลุยศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น ใครเหมาะยืนทางฝั่งขวา ตอนนี้เจอเก้นคล็อปจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องวางแผนเฉพาะหน้าเพื่อแก้ปัญหา หลังจากการที่โมซาลาห์จะไม่อยู่ช่วยทีมลิเวอร์พูลเป็นการชั่วคราวประมาณ1เดือนกว่าๆเนื่องจากจะต้องเดินทางไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นในช่วงต้นเดือนมกราคมจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้แน่นอนนะครับว่าการขาดโมซาลาห์ไปส่งผลกระทบกับหงส์แดงในเรื่องการทำประตู เพราะผลงานของเขามีส่วนสำคัญกับฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของทีมลิเวอร์พูลโดยเฉพาะในการนี้ซาลาห์ซัดไปแล้วถึง 14 ลูกกับอีก 8 แอสซิสต์ในเกมลีกสูงสุดของเมืองผู้ดี แล้วในช่วงที่ซาลาห์ไม่อยู่ลิเวอร์พูลมีเกมสำคัญหลายแมตช์ทั้งในฟุตบอลถ้วยภายในประเทศ และเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยประเดิมด้วยการไปเยือนอาร์เซนอลในศึกเอฟคัพสุดสัปดาห์นี้ จากนั้นพบกับฟูลแลมรอบตัดเชือกคาราบาวคัพนัดแรกตามมาด้วยเกมลีกพบกับบอร์นมัธที่ไวตาลิตี้สเตเดียม จากนั้นปะทะกับฟูลแลมนัด 2 ในถ้วยใบเล็กของเมืองผู้ดี ในกรณีที่ทีมชาติอียิปต์ทะลุรอบรองชนะเลิศเกมชิงแชมป์ทวีปแอฟริกา นั่นก็จะทำให้ โมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ดังในวัย 32 ปี จะไม่สามารถกลับมาช่วยเดอะเรดในแมตช์สุดสำคัญนั่นก็คือการพบกับเชลซีและอาร์เซนอลในลีก ด้วยเหตุผลนี้ทำให้เจอร์เก้นคล็อปจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องค้นหาคนทำหน้าที่แนวรุกทางฝั่งขวา ซึ่งจะต้องมีศักยภาพมากพอที่จะแบกรับภาระสำคัญนี้ก่อนที่บังโมจะกลับมาช่วยทีมเรามาดูนะครับทางแก้ปัญหานี้ในระหว่างโมซาลาห์ไปลุยศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นกันหน่อยนะครับ เริ่มต้นกันที่ดาร์วินนูนเยสซาลาห์กับนูนเยสถือว่าเล่นกันในข้ามขานในฤดูกาลนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยยังคงมีปัญหานั่นก็คือฟอร์มการเล่นที่ไม่คงเส้นคงวา เพราะบางครั้งบทจะสร้างผลงานสุดยอดก็เก่งเกินห้ามใจ แต่บทจะฟอร์มหลุดก็น่าผิดหวังสิ้นดีหนึ่งในเหตุผลที่สาวก The Kop ไม่ค่อยไว้วางใจในตัวของนูนเยสก็คือจังหวะการยิงประตูของเขาที่ยังขาดความเฉียบคม จากสถิติก็ระบุว่าทุกๆ10 ครั้งที่เขายิงจะเข้าเป้าเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ น้องนูนใช้โอกาสสำคัญไปแล้ว 18 ครั้ง ในฤดูกาลนี้ ซึ่งมากกว่านักเตะคนอื่นๆในลีกสูงสุดของอังกฤษ จะว่าไปแล้วเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์อยู่อันดับที่ 2 เนื่องจากพลาดโอกาสสำคัญไป 17 ครั้ง แต่หัวหอกแมนซิตี้ก็ยังยิงในลีกได้ถึง 14 ประตู ขณะที่อดีตสตาร์เบนฟิก้ายิงได้แค่ 5 ลูกเท่านั้น ซึ่งถือว่ายังไม่ดีพอสำหรับหน้าเป้า ในกรณีของดิโกโจตาและโคดิกโบกลับมาฟิตและยิงประตูได้อีกครั้ง น่าจะทำให้นูนเยสต้องรีดฟอร์มเก่งและยิงประตูให้ได้อย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงแต่เพื่อช่วยรองรับกรณีซาลาห์ไม่อยู่ แต่เพื่อตัวเขาที่จะได้ลงเล่นตัวจริงด้วย คนต่อไปดิโก้โชตาการกลับมาฟิตสมบูรณ์ของโชตาถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับลิเวอร์พูลอย่างมาก เพราะนี่คือหนึ่งในตัวจบสกอร์ที่มีประสิทธิภาพ และสมบูรณ์แบบที่สุด โดยเฉพาะการเล่นลูกกลางอากาศทั้งที่มีรูปร่างที่เล็ก แน่นอนว่าเขามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งกับทีมนับตั้งแต่ที่หายเจ็บกล้ามเนื้อกลับคืนมา สตาร์ดังชาวโปรตุเกสอยู่ในสนามเพียงแค่ 6 นาทีในเกมพบกับเบอร์ลี่ แต่เขาสามารถยิงประตูให้กับทีมขึ้นนำ 2-0 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ จากนั้นในแมตช์พบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเขาลงเล่นเป็นตัวสำรองและทำแอสซิสต์ให้กับเคอร์ติสโจน และจากนั้นก็เป็นคนเรียกจุดโทษให้กับทีมก่อนที่โมซาลาห์จะตะบันประตูต่อฝันลง ด้วยชัยชนะสกอร์ 4-2 โชต้าถือเป็นนักเตะที่มีความหลากหลายเป็นอย่างมาก และแน่นอนว่าความเก่งกาจของเขาจะมีค่ามากๆกับสโมสรในช่วงหลายๆสัปดาห์ หรืออาจจะหลายเดือนข้างหน้านี้ เพราะเขาสามารถเล่นได้ทั้งหมดในตำแหน่งแนวรุก ถ้าหากลิเวอร์พูลยังคงสามารถรักษาโอกาสในการลุ้นแชมป์ลีกต่อไปในช่วงระหว่างที่ King of Egypt ไม่ได้อยู่ช่วยเทียม หนึ่งในเหตุผลหลักอาจเป็นเพราะความยอดเยี่ยมของโชต้าก็ได้ คนต่อไปโคดี้กาโป จังหวะการจบสกอร์ของกาโปในเกมพบกับนิวคาสเซิลถือเป็นเรื่องที่ดีต่อใจสำหรับนักเตะอย่างแท้จริง เพราะมันมีความหมายกับดาวยิงทีมชาติฮอลแลนด์เนื่องจากประตูก่อนหน้านี้ที่เขาทำได้ในศึกพรีเมียร์ลีก มันเกิดขึ้นเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ซึ่งตอนนั้นเขาบาดเจ็บหัวเข่า ยิงประตูในแมตช์กับสเปอร์ แม้ว่าดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์จะหายเจ็บกลับมาแต่ฟอร์มก็ไม่เหมือนเดิมขณะเดียวกันเจอร์เก้นคล็อปก็มักจะใช้งานเจ้าตัวไปเยือนในแดนกลางเพิ่มเติมมิติให้กับเกมรุกให้กับหงส์แดง ซึ่งเจ้าตัวก็ทำผลงานได้ดีเช่นกัน เช่นเดียวกับโชต้าเพราะกัตโปเป็นนักเตะที่มีความสามารถหลากหลาย ซึ่งมีหลายแมตช์ที่เขาถูกจับลงมายืนในแผงมิดฟิลด์ในฤดูกาลนี้ ดังนั้นนายใหญ่ชาวเยอรมันจึงมีออปชั่นในการวางเทคนิคมากขึ้นจากพรสวรรค์ของสตาร์ดังในวัย 24 ปี ยิ่งไปกว่านั้นการที่นุนเยสยังไม่สามารถไว้วางใจในเรื่องของการจบสกอร์ได้มากนัก งานนี้ถือเป็นโอกาสทองที่กัตโปจะได้พิสูจน์ตัวเองให้เจอร์เก้นคล็อปได้เห็นว่าเขาคือทางเลือกในการเล่นแนวรุกที่ดีที่สุด คนต่อไปฮาวิเอเลียต ได้เวลาที่ฮาวิเอเลียตนะครับจะเปลี่ยนบทบาทจาก super sub ไปสู่การเป็นตัวจริงของทีมหรือยังแม้ว่าดาวเตะชาวอังกฤษในวัย 20 ปี ยังมีหนทางอีกยาวไกลที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง แต่แน่นอนว่าตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่เขาจะได้โชว์ทีเด็ดแบบเต็มตัวสักที มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี มีโอกาสได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลนี้ และที่สำคัญนักเตะก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจมากๆ ในช่วงหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งจังหวะยิงประตูชัยช่วงทดเวลาบาดเจ็บในเกมลีกชนะคริสตัลพาเลซและฟอร์มที่น่าตื่นตาตื่นใจในแมตช์ชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดในศึกคาราบาวครับ บางแมตช์เอเลียตถูกจับลงสนามในตำแหน่งตัวรุกทางฝั่งขวาแทนซาร่าและสร้างผลงานที่ดีมีคุณภาพทั้งตอนที่ไม่มีบอลและไม่มีบอลการเปิดบอลริมเส้นที่อันตรายหลายครั้งขณะเดียวกันก็ยังมีส่วนช่วยเล่นเกมรับอีกด้วยตอนนี้เอเลียตอาจจะยังไม่ได้มีฟอร์มการยิงประตูที่เฉียบคมเหมือนกับบังโมแต่ทักษะการเปิดบอลริมเส้นถือว่ายอดเยี่ยมกระนั้นบางทีที่สิ่งสำคัญยิ่งกว่านั้นจากมุมมองของเจเกนคล็อปนั่นก็คือความเชี่ยวชาญในการแย่งบอลกลับคืนมาดังนั้นเอเลียตอาจมีบทบาทสำคัญในช่วงที่ซาร่าไม่อยู่ก็ได้ คนต่อไปโดมินิก โซบอสไลนะครับมีอิทธิพลกับเกมของลิเวอร์พูลอย่างยิ่งนักนับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาจากอาบาเลซิกในช่วงซัมเมอร์ล่าสุดโดยเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและเป็นผู้เล่นที่เต็มไปด้วยพละกำลังรวมทั้งมีความแข็งแรงและที่สำคัญการปรับตัวเข้ากับการเล่นในลีกอังกฤษได้อย่างรวดเร็วกัปตันทีมชาติฮังการีมีศักยภาพที่หลากหลายโดยสามารถจะขยับไปยืนในตำแหน่งแนวรุกริมเส้นก็ได้แต่ข้อเสียของเขาก็คือไม่ได้มีความรวดเร็วเหมือนกับแนวรุกคนอื่นๆของเดอะเรดอย่างไรก็ตามผลงานของโดมินิก โซบอสไลถือว่าโดดเด่นมากๆโดยเฉพาะในตำแหน่งกองกลางแต่กระนั้นเจ้าตัวก็ดันมารับบาดเจ็บในแมตช์ถล่มสาลิกาดงนิวคาสเซิลนั่นจึงทำให้เจอร์เก้นคล็อปต้องลุ้นตัวโก่งว่าเขาจะพักนานแค่ไหนถ้าหากโซบอสไลเจ็บไม่หนักและสามารถกลับมาช่วยทีมได้แน่นอนว่านายใหญ่ชนมันอาจจะจับเขาลงไปยืนในแนวรุกริมเส้นซึ่งเจ้าตัวก็เคยทำหน้าที่มาแล้วสมัยอยู่กับอาบาไลซิก คนสุดท้ายหลุยส์ ดิอาซแม้ในช่วงที่หลุยส์ ดิอาซมีปัญหาจากกรณีที่คุณพลาดโดนลักพาตัวแต่เขาก็ยังมีความเป็นมืออาชีพด้วยการลงเล่นให้กับทีมและเป็นคนที่ทำประตูตีเสมอในเกมพบกับลูตันทาวน์อย่างไรก็ตามฟอร์มของสตาร์ทีมชาติโคลอมเบียยังไม่ค่อยโดดเด่นมากนักนับตั้งแต่ที่ได้รับบาดเจ็บหนักแต่กระนั้นเจ้าตัวก็ยังคงเป็นหนึ่งในแข้งคีย์แมนคนสำคัญของทัพหงส์แดงและทีมมักจะได้รับผลประโยชน์จากการกระชักเลือกเลื้อยทางริมเส้นของเขานั่นว่าจุดเด่นของดีอาร์ก็คือการเล่นแนวรุกทางฝั่งซ้ายแต่กระนั้นด้วยศักยภาพของเขาก็สามารถทดแทนตำแหน่งของซาร่าได้เช่นกันแต่หากเจอร์เก้นคล็อปไม่มีทางเลือกจริงๆก็คงให้อดีตดาวเตะ FC ปอร์โตลงไปยืนทางฝั่งขวาอย่างไรก็ตามถ้ามองจากความเป็นจริงเจอร์เก้นคล็อปยังไม่หมดหนทางในการหาอย่างอะไรที่จะทำหน้าที่แทนบังโมและที่สำคัญการใช้งานดีอาร์ทางฝั่งซ้ายน่าจะมีประโยชน์มากกว่า ไม่ใช่มาดริดเปเชมองลิเวอร์พูลตัวอันตรายที่สุดพรากคลียันเอ็มบัปเป้วันมากกว่ามาดริดเลอปารีเซียงสื่อกีฬาของฝรั่งเศสระบุในสายตาของปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วนั้นลิเวอร์พูลคือตัวอันตรายที่สุดที่จะดึงตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้ไปร่วมทัพหลังจากที่ณตอนนี้เอ็มบัปเป้ใกล้ที่จะหมดสัญญากับทีมแล้วปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับสโมสรมหาเศรษฐีแห่งศึกวงการลีกเอิงฝรั่งเศสมองว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่มีโอกาสมากที่สุดและอันตรายที่สุดที่จะแย่งตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้ไปจากพวกเขาได้ตามการรายงานจากเลอปารีเซียงสื่อชื่อดังของแดนน้ำหอมครับ เอ็มบัปเป้เหลือสัญญากับปารีสจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2024 เท่านั้น และเจ้าตัวก็เคยออกมาประกาศชัดว่าไม่มีความคิดที่จะใช้ออปชั่นขยายสัญญา 1 ปีที่มีอยู่ในข้อตกลงฉบับปัจจุบัน โดยถึงแม้ณตอนนี้เปแอสเชจะพยายามอย่างสุดชีวิตเพื่อรั้งตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้ให้ได้ แต่ก็ดูไร้วี่แววที่จะสมหวังนะครับตอนนี้ตอนนั้นตลอดเวลาที่ผ่านมาก็มีเรอัลมาดริดถูกมองว่าเป็นเต็งอันดับที่ 1 ที่จะได้ตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้ไปร่วมทัพ แต่กลับเป็นเลอปารีเซียง บอกว่าในฐานะของปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นลิเวอร์พูลคือทีมที่น่ากลัวที่สุด โดยเป็นที่เชื่อกันว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจตัวดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศส มาตั้งแต่สมัยที่ยังเล่นให้กับ AS มอนาโกแล้ว ขณะที่เจเกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเคยคุยกับเอ็มบัปเป้ตอนอยู่บนเครื่องบินด้วยกันเลย ก็ต้องมาลุ้นกันล่ะครับ แต่สื่อก็สื่อหลายสำนักก็รายงานขัดกันหลายสำนักอยู่นะครับ ส่วนแฟนๆชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลหลายคนนะครับก็ไม่ค่อยอยากได้เอ็มบัปเป้นะฮะ เพราะว่าเอ็มบัปเป้นั้นคือเล่นไม่ค่อยเป็นทีมนะครับ เล่นเห็นแก่ตัวนะครับ บางคนก็ ให้ความคิดเห็นมาอย่างนี้นะฮะ ก็แล้วแต่มุมมองของใครของมันนะครับ แล้วแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร จะเอาหรือไม่เอ็มบัปเป้นะครับ มีโอกาสแต่เงินนะมีไหม นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ 4 มกราคม